โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับเกม MeGa Monster ซึ่งคลิปนี้จะมาถามคนดูว่า เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเกมนี้ ตั้งแต่อัปเดตเกมใหม่เข้าเกมได้ไหม คือผมเข้าได้แต่ว่าเซิร์ฟหาย คือเกมเนี้ยอัปเดตแล้วต้องลบโหลดใหม่นะครับ คือก่อนลบเนี่ยผมเข้าไปเขาเรียกอะไร login ID ไว้แล้ว คือเขาบอกให้ลิงก์ ID ลิงก์ ID อะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่ามันต้องกดลิงก์อะไรยังไง แต่ว่าผมก็ไปกดเข้า login เสร็จแล้วผมก็โหลดอันใหม่มาใช่ไหม แล้วผมก็ลบอันเก่าทิ้งไป พอเข้ามาอัปเดตเสร็จแล้ว login ผ่านเฟซแล้วเซิร์ฟหาย ผมอยู่เซิร์ฟ 20 คือโคตรเสียดายโปเกมอนอะโปเกมอนที่ผมกว่าจะรวบรวมหามาได้อะกว่าจะอัพดาวขึ้นดาวแดงได้กว่าจะปั้นนู่นนั่น กว่าจะฟาร์มเวลให้มาถึง 80อะคือผมใช้เวลาเล่นนานไง ผมไม่ได้แบบมานั่งจดจ่อกับเกมนี้เหมือนเกม Poke Saga ไง Poke Saga นี่คือยังเล่นเยอะกว่าเกมนี้ เกมเนี้ยคือประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเข้าทีนะครับ ไม่ก็เดือนหนึ่ง2เดือนเข้าทีนึงนะครับ เดือนไหนมีกิจกรรมเยอะผมก็เข้าบ่อยนะครับ นั่นแหละผมเสียดายโปเกมอน และดูต้องมาเริ่มเล่นใหม่หมดนะครับ ไม่มีสอนด้วยนะ โคตรงงเลย คือเข้าใจแหละว่ามันเป็นเกมที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์แต่แบบสอนหน่อยได้ปะวะ ไหนๆก็มีเพจไทยแล้วว่ะ ทำไมไม่สอนหน่อยอ่ะ คือผมไปโพสต์ในกลุ่ม แต่ว่าแอดมินกลุ่มเนี่ยไม่ได้อนุมัติโพสต์ของผมนะครับ ก็เลยโพสต์ไม่ได้นะครับ คืออยากรู้วิธีที่จะลิงก์นะครับ ว่ามันจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ สรุปไม่ได้คำตอบนะครับ แล้วก็ในกลุ่มก็ไม่มีคำตอบอะไรเลยนะครับ เขียนมาแค่ว่าลิงก์ลบแล้วก็โหลดใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ไปถามใน Discord ก็ไม่มีคนตอบอ้วออกแม่งเลยจาก Discord เนี่ย ถามแล้วไม่มีคนตอบ คือสรุปไม่ได้คำตอบอะไรเลย โพสต์ก็โพสต์ไม่ได้ แล้วไม่มีสอนอีกนะครับ คือจะทำอะไรแบบนี้มันต้องมีสอนป่าวะ คนอื่นจะได้เข้าใจกันพร้อมๆกันนะครับ ว่าต้อง login อย่างนั้นทำอย่างนี้ลิงก์อย่างนั้นลิงก์อย่างนี้ ลบโหลดใหม่ คือก็แค่ทำภาพอธิบายขั้นตอนในการทำมันก็ไม่น่ายากเนาะ สรุปไอ้ดิวเข้าไม่ได้ จบ เริ่มเล่นใหม่โคตรเซ็ง อุตส่าห์เตรียมของทำโปเกมอนไว้แล้ว แล้วเริ่มเล่นใหม่หมดคือไง จะไปสู้เขายังไงอะเราก็ไม่ได้ขยันเล่นขนาดนั้นด้วยนะครับ แต่จริงๆผมไม่ได้สนหรอกว่าจะสู้คนอื่นเขาได้ไหม ผมเสียดายโปเกมอน จะได้ของที่ทำมา ใครรู้วิธีเอา ID กลับมา ใครรู้วิธี login ผ่านเฟซอ่ะ คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับผมเซ็งมากตอนนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมหาวิธีทำไม่ได้สักทีนะครับ ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย